สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะ เราเรียนหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ เราเรียนเรื่องอะไรบ้าง เราเรียนเกี่ยวกับชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ ความสำคัญของชุมชน การร่วมกิจกรรม การมีส่วนร่วมในชุมชน และการดูแลสาธารณะของชุมชนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยชุมชนน่าอยู่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักชื่อของชุมชนกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้าน House วัด Masjid ตลาด Market ให้เด็กๆลองพูดตามคุณครูด้วยนะคะ ชื่อของชุมชนยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกค่ะ โรงพยาบาล Hospital สถานีตำรวจ Police เด็กๆอย่าลืมท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาไทยตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สอง เรื่องความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชนกันค่ะ ความสำคัญของบ้านนะคะ บ้านนะคะเป็นที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัวค่ะ วัด วัดนะคะ เป็นสถานที่ทำบุญ ทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนาค่ะ ตลาด ตลาดเป็นสถานที่ซื้อของและขายของสำหรับแม่ค้าค่ะ โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยให้คำปรึกษาอาการป่วยต่างๆกับชาวบ้านค่ะ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจนะคะ เป็นสถานที่จับผู้ร้ายหรือผู้กระทำความผิดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาทั้งหมดนะคะ คือความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชนค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สาม เรื่องการร่วมกิจกรรมในชุมชนค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างการร่วมกิจกรรมในชุมชนนะคะ เช่น การตักบาตร ร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนค่ะ การร่วมกิจกรรมในชุมชนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานวันเกิด การประชุมหมู่บ้าน การปลูกต้นไม้ทดแทนในชุมชนค่ะ กิจกรรมเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างการร่วมกิจกรรมในชุมชนเท่านั้นนะคะ อาจจะมีอีกมากมาย แต่ว่าวันนี้เพียงเท่านี้ก็พอค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่สี่ เรื่องการมีส่วนร่วมในชุมชนค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ เช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน พูดจาไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ในชุมชนค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ห้า เรื่องการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนค่ะ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน คุณครูมีตัวอย่างค่ะ เช่น ช่วยกันรักษาเครื่องเล่นในชุมชน บางชุมชนนะคะก็จะมีเครื่องออกกำลังกาย เครื่องเล่นของเล่นเด็กนะคะ เด็กๆเล่นแล้วเด็กๆต้องรักษาอย่าทำลายด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน ให้เด็กๆสังเกตภาพด้านซ้ายนะคะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ หมายถึงทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเองค่ะ ส่วนภาพด้านขวา อย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่ ก็คือ ทิ้งขยะไม่ลงถังนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ภาพด้านซ้ายหรือว่าภาพด้านขวาที่ทำถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพด้านซ้ายเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ
เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ